เห็นก็อดไม่ได้ เอ้า มาเด้อพี่น้อง มาเก็บพริกอเมริกา ลูกดกจริงๆ จะตำแจ่ว กระปุกละ 5 เหรียญนะ แจ่วดารา แจ่วนางงาม แจ่วพญานาค <laughs> วันที่ 29 นะ ใครจะเอาจองนะคะ กระปุกละ 5 เหรียญ รายได้นะคะ ถวายวัดนะคะ ธรรมจาริกนะคะ นี่ โอ้ย อีหล่า ต้นส่ำนี้มันสิพอขายอยู่บ่ ไม่ได้ขายเข้ากระเป๋านะจ๊ะ ไอ้คันจะให้ก็เกรงใจ เอาไว้ให้คนแบบบูชานะคะ มาเบิ่งกินแจ่ว 5 เหรียญเด้อ แม่วิไล เอาไปต่อยอด มาแอบดูพริก พริก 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 สบายดีบุญจันทร์ โอ้ย มันหลายจนกิ่งมันหักนะเอื้อย เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ น้องเก็บ เมื่อกี้นี่เก็บมาบักมะละไปละ วันนี้เก็บบักเผ็ด สิตำแจ่วได้ เอาไปต่อยอด บ่รู้ละ ขายเบิดแหละ บุญของเฮาแม่นบ่เอื้อย บ่ได้ขายเข้ากระเป๋าดอกว่า ขายไปวัดใดก็เอาให้วัดนั้นแหละ มันหลายสะออนเด้ มื้อนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ่แดด ขนาดมันก็ยังใส่หมวกได้ย่านดำเด้ คนดำอยู่แล้วเนาะ ขอบคุณพริกนะคะ ที่เกิดมาให้เรากิน ขอบคุณจริงๆ มันหลายจนกิ่งมันหัก อีตนมันหนัก ลูกมันดก พุ้นน่ะ อีพ่ออีแม่ สวัสดีค่ะพี่ก้อย เดี๋ยวได้โครงการใหม่ละ คือพริกมันหนัก มันเลยกิ่งมันเลยหักไง ไม่พอส่งพี่ เอาไว้งวดหน้า อันนี้ได้รับปากไปละ จะตำไปถวายวัด เดี๋ยวงวดหน้า งวดหน้า ยังไม่มีใครตอบได้เลยว่ามันคือต้นอะไรเนี่ย มีใครรู้บ้างไหม ผู้เชี่ยวชาญพี่ก้อย ตอบหน่อยได้ไหม เวลาอยู่เมืองไทยเขาไปใส่ตรงแกงจืดเลือดหมูน่ะ อันนี้ได้พันธุ์มาจากคุณขันทองให้มา อันนี้พริก เมื่อวานนี้ขนาดที่บ้านมีพริกนะ ยังต้องซื้อ เพราะว่าพระท่านเอามาขาย ที่วัดป่านาบุญน่ะ ท่านเอามาขายถุงละ 5 เหรียญ มันก็เลยช่วยอุดหนุน นี่ แต่พริกของหนูก็เยอะเหมือนกันนะ นี่ เมื่อกี้เด็ดไปละ เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวจะส่งให้กินพอเป็นน้ำจิ้มนะพี่นะ ส่งของขวัญไปให้วันเกิดให้เจ้าต้น จะให้หนูตำไปหรือว่าพี่จะเอาแบบดิบๆ อย่างเงี้ยไปตำเองพี่ก้อย แบ่งๆ กัน ตอบหน่อย ตอบมา ก็มีความสุขอยู่กับสวนนะคะ อันนี้ต้นมันเยอะจนมันเอนหลังอะ ดูซิเนี่ย อ่ะ for you อ่ะ ให้พี่ก้อยกันแล้วกัน เดี๋ยวส่งไปให้ เดี๋ยวจะว่าใจดำ <laughs> เดี๋ยวงานเข้า <laughs> กลัวแล้วค่ะ หม่อมคะ อันนี้จะถวายหม่อมนะคะ เดี๋ยวน้อยใจ เอ เอ อ่ะ โอเค อันนี้ for you หม่อม งั้นหม่อมไปทำเองก็แล้วกันนะ ดูสิเนี่ย มันสดจริงๆ นะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มีความสุข ขอบคุณนะคะ ต้นพริกที่ทำให้เราได้ทาน <laughs> หม่อมไม่ยอมนะ พร้อมคน ป๊าดติโธ คนเนี่ยยาวไปเลย นี่ เม็ดใหญ่จนมัน เนี่ย ลูกใหญ่จนเราต้อง แอบดู เยอะจริงๆ ก้านมันหักเพราะว่ามันดก ก็เหมือนพี่นั่นแหละ ปลูกอะไรก็ได้กิน พี่มีคำถาม บวบพี่ทำไมมันขมอ่ะ มันแก่ไปปะ หรือว่ามันยังไง มันก็อร่อยดีนะพี่ บวบเหลี่ยมพี่อะ แต่เวลามาอ่อมใส่แล้วมันขมอ่ะ หนูก็เลยท่องในใจว่า อ่ะ ขมเป็นยา หวานเป็นลม หนูก็อยู่กับสวนนี่แหละ ถ้าพี่เห็นหน้าหนูแล้วพี่จะตกใจ ภาพที่คุณเห็นนะคือ ภาพจำลอง อันนี้ภาพจริง ฉันคนชาวนาหน้าตาซื่อ ฟังทรานซิสเตอร์ก็พอใจ ไปไหนก็เอาไปด้วย ขึ้นเขาลงห้วยก็เอาไป ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนา ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนา เขาว่าเราบ้าช่างเขาเป็นไร บ้านนาเราสเตอริโอไม่มีใช้ ถึงมีก็ไม่สน เปิดแต่เพลงสากลฟุดฟิดโฟไฟ โอ้ย ดูสิ สงสัยมันจะแก่ อ่ะ เด็ดให้ for you ว่าจะเก็บเอาไว้สักหน่อย อ่ะ ส่งไปลาสเวกัสก็แล้วกัน ฝากลงวัดให้หน่อยก็แล้วกันนะพี่นะ กลัวงานเข้า อ่ะ เด็ดไป นี่ มันมาเป็นพวงอะนะพี่ พริกบ้านหนูนี่น่ะ พริกสวนหนูเห็นไหมเนี่ย เนี่ย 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 แต่เผ็ดพอดีพี่ ไม่ได้เผ็ดจนจะเป็นจะตาย มันหนัก ลูกมันหนัก มันเยอะ อ่ะ เก็บไป ว่าจะเก็บไว้ดูเล่นซะหน่อย ขอมาจัดไป สำหรับพี่สาวเรา ตำน้ำพริกนะ ถวายพระให้หน่อยนะพี่นะ ว้าว หมดหรือยัง ดูสิ สวัสดีค่ะ คุณแม่วัดศรีโสดา หนูฝากปลาร้าไปแล้วนะวันนั้นน่ะ ประมาณไม่ 7 ขวดก็ 8 ขวดนี่แหละ จำไม่ได้ ปลาร้าพี่ไม้ พี่ลมพรน่ะ หนูฝากไปแล้วนะคะ คุณแม่ขา พอดีไปแวะค่ำแล้วล่ะ ฝากพี่บูธไว้ ปลาร้า ปลาร้า เมื่อกี้เด็ดมะละกอไปละ จะตำมะละกอกิน เด็ดไปละ มันตัดใบมันออกพี่ โอเค เดี๋ยวตัวนี้ก็มีเยอะเลย ทั้งอ่อนทั้งแก่ก็เด็ดไปหมดนี่แหละเนาะ เด็ดมือเดียวด้วย ไม่ได้อยากโชว์อะไรหรอก แต่อยากให้เห็นว่าคนเมืองนอกน่ะ เขาอยู่ว่าง เขาไม่ได้อยู่เฉยๆ นะ ลูกหลานเมืองไทยเอ้ย พากันปลูกกันเด้อลูกเอ้ย ฮู้บ่นี่ กำหนึ่งนี่ 90 บาทเด้อ กำหนึ่งเนี่ย 90 บาท โปรดทราบ อยู่ที่อเมริกาน่ะ เพราะฉะนั้นลูกหลานอยู่เมืองไทย ปลูกเอาไว้โลด ข้างรั้วก็ปลูกไว้โลด ปลูกดอกไม้ก็ปลูกเฉพาะสีขาว ยายเครือสอนไว้ ปลูกไว้สีขาว เอาไว้ขึ้นหิ้งพระ เรื่องของเรื่อง mam ซื้อพริกมาจากตลาด แล้วก็เอามาคั่ว เศษมัน มันก็เลยโยนทิ้งแถวนี้ มันก็เลยให้ผลผลิตเรามาเป็นแบบนี้แหละ แปลกใจดอกดาวเรืองนะ ปลูกมางวดนี้ทำไมมันเป็นดอกสีผสม ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจจริงๆ เดี๋ยวจะไปดูว่ามีใบตองไหม ถ้ามีจะทำใบตองไปนะ ใครอยากได้ใบตอง ใครอยากได้กระทงไม่หลงทางนะ 29 นี้ลอยกระทงที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมจาริกลอสแอนเจลิส นอร์ทฮอลลีวูด โดยที่ว่าเราจะมีแขกพิเศษนะคะ คุณทัศนีนะคะ จากวัดพระธาตุดอยสุเทพจะไปเยี่ยมศูนย์นะคะ โปรดให้การต้อนรับเธอด้วยนะคะ สาวสวยใจบุญค่ะ เมื่อวานก่อนเห็นไปถวายตู้เย็น มาถวายตู้เย็นแถวนี้มั่งสิพี่ทัศนี เด็ดเบาๆ หน่อย สงสารพี่ <laughs> ใจร้อน ใจร้อน งานเยอะ ยังเย็บผ้าถุงให้แม่ๆ ยังไม่เสร็จเลย เหลืออีกสามผืนนะแม่วิไล แม่บัวเอ้ย สี่มื้อเงียบๆ เนี่ย บ่แม่นเงียบหยังเด้อีแม่ เย็บผ้าถุง อาศัยใบบุญ แม่วิไลจ๋า ค่าเย็บผ้าถุงนะคะ ขอเป็นหอยทอดนะคะ วันที่ 28 ตอนเย็นจะไปทาน หอยทอดอร่อยสามลูกของแม่วิไล กินมากไม่ได้ กินได้จานเดียว เด็ดเบาๆ หน่อย มันมือเดียวไง ลูกมันเยอะ มันหนัก เห็นไหมเนี่ย โอเค เก็บไว้หนูกินมั่ง ไหนล่ะ ปลาร้าหม่อมก็กินเป็น โอ้โห หม่อมกินปลาร้า เดี๋ยวหม่อมจะแต่งตัวไม่ขึ้นเด้อ สบายดีอ้ายยอดทรายเอ้ย เบิ่งบักฮุ่งขาน้อยเด้อนี่นะ เออ บุญจันทร์เอ้ย พ้อกันเด้อเด้อ ส่งที่อยู่มา ฉันจะไปหาเธอจนได้ ป๊าด เบิ่งนะอีแม่ จะบ่ให้ลูกออนซอนได้จั่งใด ขอบคุณนะคะพริก พุ้นน่ะ อันนี้พริกอะไรเอ่ย พี่ออดี้ พี่น้องเจ้าเหนือ เอาไปตำน้ำพริกลำแต๊ละกา อันนี้พริกเม็กซิโก แม่แววฟ้า แม่ทองเจือ แม่ปุ้มปุ้ย น้าตุ๊กเอ้ย จะมาเบิ่งบักเผ็ดอเมริกานี่นะ ก็เลยเด็ดมาให้เบิ่งนี่ล่ะ มีเวลาก็เด็ด บางเทื่อมีแขกไปใครมาเนาะ อันนี้สะระแหน่ ฟังถนัดนะ สะระแหน่ ไม่ใช่สาระแนนะ <laughs> ภาษาไทยจริงๆ มันก็เพี้ยนได้นะ มีเบิด ข้อยก็ปลูกตามภาษาข้อยนี่ล่ะ พ่อยงเอ้ย เทนเนสซี เห็นบ่ลูก เจริญรอยตามอีพ่อนี่นะ อีพ่อพาเฮ็ด จนป่านนี้ไม่ได้กินข้าวเลยพี่ก้อย กำลังเอนจอยกับสวน มีใครเป็นเหมือนหนูมั่งไหมเนี่ย มันเอนจอยจริงๆ นะ อันนี้ผักปลอดสารนะคะ ออร์แกนิกจริงๆ เลย ใครจะผ่านมามั่งเนี่ย ใครผ่านมานี่โชคดีแล้วน่ะ เมื่อวานนี่แม่วาลีบ่แวะ เฮ้ย คันแวะได้ของดีแล้วอีแม่ อีแม่บ่แวะลูกเด้ สวนทางกันไป คันแวะนี่เอ้ย ได้ฮอดหัวกุ้งไปกินได้อีแม่ ล็อบสเตอร์ เอาแต่หัวมันเด้อ โตมันเขาเจ้าเอาไปละ อันนี้อยากแชร์ บ่แม่นหยังดอก บ้านเมืองเขาเจ้าก็มีงามกว่าเฮา แต่ว่าอยากแชร์ให้รู้ว่ายามว่างของนาง นางจะทำอันนี้นี่ ปลูกสวนมีความสุข ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุน ขอบคุณที่ให้การต้อนรับ ขอบคุณทุกที่ที่ไป บุญหลายสายยาวพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 25 นี่มีวัดดอยสุเทพแม่นบ่ โอ้ย สิได้ไปบ่น้อ อ่ะ แล้วแต่ว่าเด้อ <coughs> อากาศมันเริ่มหนาวแล้ว นี่ผักคาวตองก็กำลังโต อ่ะ อัปเดตแค่นี้นะคะ <coughs> I love you บ๊ายบายจ้า พุ้นน่ะ ผลผลิตไม่ธรรมดา ภูมิใจไหม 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 นี่ ผักเต็ม ผักบุ้ง ผักบุ้ง โอเคนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สายเข้ามาแล้ว